ສະບາຍດີສະບາຍດີຍາມເຊົ້າໆເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນເນາະ <coughs> ກັບເຊົ້າບັນຍາກາດທີ່ບໍລິສຸດ ບໍລິສຸດຜຸດໂປ່ງສົດໃສພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ປອດໂປ່ງສົດໃສຫັ້ນລະ ແຕ່ວ່າຝົນຕົກບໍ່ແຮງເດ້ທາງບ້ານເຮົານະຝົນຕົກບໍ່ແຮງຄືທາງບ້ານນາໂມງເນາະ ບ້ານຝັ່ງລາວນ້ອງສາລານ້ອງມິນນີ້ທາງນັ້ນນະຕົກແຮງນ້ຳລົ້ນໄຮ່ລົ້ນຄັນທາງເຮົາເນາະ ທາງເຮົານະຕົກບໍ່ແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົກແຕ່ມື້ກ່ອນນີ້ແຫຼະແຕ່ມື້ວານນີ້ມັນໄປຕົກ ເບິ່ງນາງກຳລັງຊາວເຂົ້າ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนเนาะสบายดียามเช้าๆเนี่ยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮ็ดข้าวเหมาเฮ็ดข้าวเหมากินเนาะข้าวเหมานาแซง
อืม
ข้าวที่
ให้เขามาเอากิน
อืม
แล้วสิเฮ็ดขาย
บ่
หรือเฮ็ดขาย
บ่ได้เฮ็ดขายเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดกินมันบ่หลายพี่น้อง
มันบ่หลาย เลยเฮ็ดกินซื้อหมู่ก็
อืม
บ่อิ่ม <laughs> มันน้อยเลยเฮ็ดกิน เอาข้าวเอาข้าวนาสาวอะไรมาเฮ็ด
อืม
เอามาให้
ข้าวที่เราไปเกี่ยวหั้นแหล้ว
ให้มาเฮ็ด
ข้าวแม่หมอเลิมแม่หมอบุกนะที่เราไปเกี่ยวหั้นแหล้ว
อันนี้นะ มันยังเคี้ยวอยู่
ต้องซาวข้าวลีบมันออกก่อนพี่น้องเอ้ยอันนี้นะ ข้าวที่พูนองลอยนองอยู่น่ะคือเป็นข้าวลีบเด้
แนวตักเขาลิเข้าไปใส่เนาะ
อยู่หัวเฮือนนั่นแหละ ในต้นเสาบ่อนเก่ามันนั่นล่ะวะ
กดเขา
สิเว้าหยังความในใจเว้าให้พี่น้องฟัง
พี่น้องเอ้ย ข้าวเมาหน้าแซงนะเฮาบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อจักสิเป็นได้ดอก แต่ว่าว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดสบายกว่านาปี
สบายกว่าห้าปีว่าซั่น
แต่ว่าเฮานี่ยังบ่เคย ก็สิเป็นได้เลยเนาะ รอรอชมนำกันว่าเฮาเฮ็ดออกมามันสิงามอยู่บ่
อืมมา อืม
<laughs> เฮ็ดแต่ข้าวนาปีเฮ็ดนาปีน่ะเออ เฮาฮู้อยู่
เบิ่งแนวตักข้าวเพิ่นพี่น้องเอ้ย <coughs> เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อขั้นตอนและวิธีการเฮ็ดข้าวเม่าหั้นแหละ
ข้าวเหมา
เนาะสำหรับผู้ใดที่เข้ามานำหลังหั้นนะ เนาะสำหรับผู้ที่เข้ามาก่อนเพิ่นก็อาจจะเคยเห็นว่าซั่นซะ
เพราะว่าเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดหลาย
อาจสิรู้ เอฟ ซี คนเก่าเฮาน่ะนะเฉพาะคนใหม่นี่นะ ที่เพิ่นเข้ามาแล้วเพิ่นยังบ่เห็นคลิปเก่าๆเนาะ เพิ่นเห็นแต่คลิปใหม่ๆหั้นนะก็เบิ่งเอาเด้อ ว่ามันง่ายแนวใดอืม
เบิ่งแต่เขาลีบไปพี่น้อง มาเบิ่งเขาลีบ
ว่ามันง่ายมันยากแนวใดแล้วก็ขั้นตอนและวิธีการเฮ็ด เป็นจั่งใดว่าซั่นซะเนาะของ ซุมเฮาแหละของทั้งหมู่บ้านนี่แหละว่าเขาเจ้าเฮ็ดกันจั่งใด
เมื่อก่อนก็ ใส่โคกอันนั้นโคกแบบว่าเหยียบเอา คุณแหละขายเผื่อสิได้ เฮ็ดสอบยังไหวตำนี่มันจักมื้อเลยแล้ว ตำเบิดคืนชอบมื้อเช้าแหละ ยังบ่แล้ว
อันนี้เตาเพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่ หม้อเพิ่น หม้อคั่วข้าวเม่าสังกะสีเป็นแป้นโลด
เตา
เราเขาจะ
ยืมเตาเขาเจ้าแต่บ่แม่นเตาเฮายืมเตาซื่อๆ
เตาเฮาบ่ได้เฮ็ดนะเพราะว่า
เบิดเท่านี้
ตอนนี้
เป็นสวยงาม
อืม
สวยเฟืองไง บ่ย่านดอกบ่แม่นว่ามันสิอันนั้นปีนี้เขา เขาหน้าปีนี่จ้ะ
แม่นบ่
เออ
ว้าวได้ยังบ่เคยเห็น
แต่มันเที่ยง จบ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 ให้เที่ยงบ่เที่ยงหมอนี่
บ่
เออ ลมบ่ลง ก็เฮ็ดกันเลยสิคือเขาจะตาย
เข้าลงก่อนพี่น้องเอ้ย พอ อบมันไว้บัดนี้ ต้องเอานั้นก่อนนะพี่น้องเอ้ย ผู้เพลงกับพอเพลงเนาะ แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย รอให้น้ำมันแห้งเนาะ
ไปดีพี่น้อง
จะไปทางใดมื้อนี้
ขวข้าวเมาขวข้าวเมา
หัวเขาเหมาอืม แห้งแล้วได้พี่น้องเอ้ย เนาะน้ำแห้งแล้วก็สิได้คนนะบาดนี่มึงดู อุกเอาขนาดเลย บางคนๆก่อน
หลังจากที่ต้มสุกเนาะ ต้มสุกน้ำมันแห้งเราก็คั่วได้บาง คั่วจนมันได้พุ่นแล้วจนมันแห้งพุ่นแล้วบัดนี้
จดเขาแห้งแล้วเขาอันนั้น มันได้ที่พู้นแหละ จังได้จังเอาเนาะ
แต่ลมมันส่งลงใต้
ลมมันไปทางนั้น
มันอู้หน้าอู้หลังน่ะโอ้ย บ่แห้ง
บรรยากาศก็ดีๆพี่น้องเอ้ยเนาะยามมื้อเช้า ก็เลยยังบ่ฮ้อน ก็ยังบ่ฮู้ว่าสวยๆมันสิฮ้อนบ่เนาะ ก็เฮาก็คือสิแล้วก่อนเนาะ
เออ
เพราะเข้าหม้อเดียวบ่เฮิงดอก แป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย
หม้อนี่นะโอ้ แม่นสองชั่วโมงพุ่นบ่
โอ้ยโพดโพหลายล่อน
ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงพุ่นแล้ว ดำเนินรายการ มาถึง
ใกล้สิแล้ว
มาถึงขั้นตอน ที่สองที่สามพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ
แห้งเลยได้
ยังเป็นเม็ดอยู่ ตอนนี้คือคั่วก่อน
มันขัวมันขัวง่ายไหมพี่น้อง ยางมันบ่มีนาปีเนาะเขานาปังนะยางบ่มี
อืม แม่นบ่
มันก็เลยขัวสบาย
อยู่ยวงบ่หลายเพราะว่า โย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 
บ่เมื่อยเฮาอีก
มอบหน้าที่ไมค์ให้ลูกสาวก่อน
เบิ่งพ่อรอนกับแม่ไลกวาดข้าวหมากพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งไปเพลินเพลิน
ยังคือมันต่างแท้เนาะ ลูกผมเรื่องผมไม่ได้ขวบผมบอกผมแบบไปดู
เบิ่งไปเพลินเพลิน
เวลาผ่านไป เอ่อประมาณ เจ็ด แปด เก้า ว้ายสามชั่วโมงเลยนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาผ่านไปขวดขวดนะชั่วโมงหนึ่ง
กว่าชั่วโมงหนึ่ง แต่ว่าเวลาผ่านไปแล้วเอามาถือมาผึ่งมายังอะไรให้มันเย็น เนาะเวลาผ่านไปประมาณสามชั่วโมงแล้วตอนนี้ก็ มาตำ ว่าซั่นซะเนาะ โอ้คนเหยียบหาก็ดี คนเหยียบหางคก คนขี้ก็ขี้อยู่พี่ผู้เหยียบก็เหยียบอยู่พุ่น เบิ่งคือมันไวดีเลยพี่น้องปึ๊บปั๊บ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 ลง
ไปบ่คือคิดปาก
อืม
ข้างกันไปง่าย
ผมเคยคิดข้างๆกับมันนั่นน่ะนะมันลงใส่ไม้ไม้ขี้ มัน เตะงัดเอาข้างรถนะพี่น้องบางที่เขาก็ยัง เวลานั่งเฮิงๆเบอร์มันเงานอนเด้
นอน
เงานอน โอ้ทางหน้าคั่ว ผู้คั่วกับคั่วน่าจะของโคกกับคั่วตากไว้อยู่พุ่น ภูมิปัญญาของคนเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ ภูมิปัญญาของคนเฮา สมองอัน อิหยังก็ สลาดสลาด เอ้าเว้าก็บ่เป็นบัดนี้ สลาดส่องแสงบ่หรือจั่งใดเว้าบ่เป็นแล้วเว้าบ่ถูกเนาะนี่แหละ ผู้เหยียบโคกห้างโคกนี่ ใดใส่ใดปั่นเอามาเบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ออกไปพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ออกไป บ่ได้เมื่อยบ่ได้เมื่อยคนขึ้นมาเหยียบอีก ตะกี้เหยียบกระเด้งกึบกระเด้งกึบกระเด้งกึบ ปวดบ่แลขานี่มีแข้งปั้นพุ่นแหละขึ้นง่อยหางคุก เนี่ยนี่บ่มี เนาะ ใส่ใดใส่ใด นี่ตำ ตำนี่ก็ สามขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็ตำเปลือก เนาะตำเปลือกครับ ตำเปลือกแล้วก็ตักออกขั้นตอนที่สองก็ ก้องว่าซั่นจะมีว่าก้องเนาะ ตำเปลือกออกแล้วก็เอามาก้อง ก็ตามตอนที่สามก็มาซ้อมเพราะว่าอีก เป็นหยังคือบ่เฮ็ดกันขั้นตอนเดียวแล้วตำยาวเลยตำให้แล้วเลย แล้วก็บ่เข้าใจเพิ่นหาพาเฮ็ดแนวนั้นพี่น้องเอ้ย ยามมันบ่แลกบ่หรือจั่งใด เอามาค้ำว่าซั่น เด้อสิค้ำให้พี่น้องเบิ่งเด้อแป๊บหนึ่ง เบิ่งเด้อเฮาสิไปค้ำโคกพี่น้องเบิ่งเด้อสิแบกหางโคก
เจ้าก็ยังขับรถนัดคือกัน
โอ้ยสบายแล้ว สบายสบาย วางได้ก็
คุณนะตะบู
วางนี่ได้เนาะ
ตะบู
ไอ้ย บ่ได้จับเฮิงๆแล้วบ่ได้จับพี่น้อง บ่ได้จับแต่เฮิงเลย เอาก็ ไปได้พี่น้องหาหยงหางโคกคักบ่ ปรบมือสวดๆให้จากบ้านนี่เด้อพี่น้องเด้อ ตบมือสวดๆให้นะ บ่แบบ เดี๋ยวอยากให้ไปเบิ่งเขาเมา แบบว่ามันบ่ได้ จับบ่ได้ยกแต่เฮิงเลยเด้มันก็ยัง มันบ่อยากเคยเห็นได้พี่น้องมันอยากหลงๆลืมๆเนี่ยจังหวะของมันว่าซั่นซะ เขียวงามตามน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ สวยงามตามน้ำว่าซั่นซะ นี่คือตามเปลือกเพิ่น อยากมีแมวแหน่จักหน่อยมีแมวน้อยเด้อนี่เด้อ อยากเป็นแมวน้อย โอ้เกือบแล้ว ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยช่วงสุดท้ายช่วงท้ายสุด
กระเหมา
โอ้ยสิบ่ฮอดได้ก็เบิ่งเจ้าใส่เสื้อดีกว่า ข้าวเม่าเฮามันคือเป็นแนวนี้บ่
เป็นอะไร
ใช่บ่ฮะ
เป็นอะไรข้าวเหมานาแซงมันคือข้าวเหมานาปีเด้อ
นี่ข้าวเม่านาแซงพี่น้องเอ้ย
มันสีเขียว
สิบ่เขียวคือข้าวเม่านาปีพะว่า
คือข้าวเหมานาปี
บ่มันก็แล้วแต่ตัวอ่อนตัวแก่หั่นแหละเฮ้ย
อ๋อ
เนาะ เบิ่งผู้สาวกินข้าวเม่าพี่น้อง โอเคอำลาพระจากพี่น้องไว้ตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ดีขอบคุญขอบคุณหลายๆใส่เบิ่งเบิ่งนางฮ้อนนางกำลังฮ้อน นี่แหละ อันนี้คือยังบ่แล้วได้นี่เนาะ เฮายังสิไปซ้อมอีกเทื่อหนึ่ง คือยังสิไปซ้อมอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยไปตำอีกเทื่อหนึ่งเนาะเนาะคำว่าเดี๋ยวว่าซ้อมมันสิบ่เข้าใจเอาไปตำอีกเทื่อหนึ่งอีกรอบหนึ่งจังแล้ว จังแล้วเด้ เนาะเฮ็ดกินก็สิประมาณนี้แหละ ถ้าเฮ็ดขายเนี่ยโอ้เสียหายหลายขนาดเลยนะพี่น้อง <laughs> มันอยากหม่นนี่แหละมันอยากเด้มันอยากมันอยากเป็นขี้แมวนี่เด้
เป็นหยัง
มันจะเป็นขี้แมวหน่อยๆหนึ่งเนาะ อำลาพระจากพี่น้องขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมอันนี้คือข้าวเม่านาแซงเนาะข้าวเม่านาแซงนาปังนั่นแหละอันเดียวกันแต่แต่ว่าบ่คือกันเนาะแต่ว่าความหมายเดียวกัน เนาะข้าวเม่านาแซงนาปัง ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชม อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวย ไปแล้วสำบายดีสำบายดี